สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการใช้งานฟีเจอร์นะครับผมเปรียบเทียบสต็อกทุกสาขานะครับ การเปรียบเทียบสต็อกทุกสาขาเนี่ยก็คือจะต้องมีสินค้านะครับผมรหัสเดียวกันนะครับ ทั้งสาขาทุกสาขาเลยนะครับผมถ้าเกิด สาขาไหนเนี่ยที่รหัสสินค้าเนี่ยตรงกัน ระบบก็จะนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็อย่างแรกก็คือต้องทำให้รหัสสินค้าเนี่ยทุกสาขาเนี่ยหรือว่าสาขาที่เราต้องการเปรียบเทียบเนี่ยเท่ากันเหมือนกันก่อนนะครับผม วิธีการเปรียบเทียบนะครับผมก็ให้เข้าไปที่เมนูสต็อกเต็มนะครับ แล้วเลือกเมนู 9 จุดด้านขวามือตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่าเทียบระหว่างสาขาอยู่นะครับ กดนะครับผม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปรียบเทียบสินค้านะครับผมในร้านนี้นะครับผมกับสาขาอื่นเนี่ยทุกสาขาในระบบเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ร้านสาขา ร้านอาหารแวดนะครับผมวงเล็บทดสอบก็คือร้านนี้นั่นเองนะครับ ระบบก็จะนำสินค้าจากร้านนี้เป็นหลักนะครับผมในการตั้งนะครับ เพื่อไปเปรียบเทียบกับร้านอื่นนะครับ ก็อย่างรหัสสินค้าตัวนี้นะครับผมของผมเนี่ยมันจะมีแค่ที่สาขานี้แล้วก็สาขาร้านอาหาร non VAT นะครับมันเลยสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ ส่วนสาขาอื่นนะครับ สาขา ร้านของสดนะครับ2ร้านนะครับ ผมจะไม่มีรหัสสินค้านี้ทำให้เป็นเครื่องหมาย ตกใจก็คือไม่สามารถที่จะเช็คสินค้าตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถนะครับผมนำออกเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ กดคลิกนำออกนะครับ กดตกลงเพื่อดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ Excel เนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ ในหน้าระบบเลยนะครับรหัสสินค้านะครับ ชื่อสินค้านะครับ แล้วก็ชื่อสาขานะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ ก็จบการสาธิตการเปรียบเทียบสต็อกระหว่างสาขานะครับผมประมาณนี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ